กลับมาที่บ้านเรามาดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับล่าสุดได้ดำเนินโครงการสร้างผู้นำเครือข่ายนักบริหารด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งครับที่จะใช้เป็นเครือข่ายในการนำไปสู่พันธกิจที่สำคัญในระดับชาติก็คือ Net Zero ครับ การศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่สิบครับนายวรวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเน้นย้ำการสร้างศักยภาพผู้บริหารระดับสูงขององค์กรครับที่พร้อมจะผลักดันเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและเป็นต้นแบบด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนำผลแห่งความสำเร็จนั้นไปสู่การป้องกันและการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศแบบองค์รวมใช้ในการกำหนดนโยบายเชื่อมโยงบริหารจัดการแบบองค์รวมนะครับตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนำไปสู่พันธกิจสำคัญระดับชาติ Net Zero อย่างยั่งยืนครับ